นายกสั่งทำโพลสำรวจความเห็นคนไทย ควรยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือไม่ นายกรัฐมนตรี สั่งกอรมนทำโพลสำรวจความเห็นประชาชน หลังประกาศพรกฉุกเฉิน ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และควรยกเลิกหรือไม่ มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สั่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเตรียมจัดทำโพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ภายหลังมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินมากกว่า 1 เดือน เพื่อดูผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชน รวมถึงขอความคิดเห็นว่าเห็นควรให้คงพรกฉุกเฉินหรือไม่ เพื่อเป็นแนวทางให้สบคตัดสินใจ เนื่องจากขณะนี้พบว่ามีเสียงสะท้อนมาจากสังคมหลายความคิดเห็น อาทิ 1. ให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน เนื่องจากกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และเศรษฐกิจของประเทศ อีกครั้งยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็ลดลงตามลำดับ และอยู่ในความสามารถของเจ้าหน้าที่ที่จะควบคุมได้ 2. ให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่ยังไม่อยากให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย 3. ให้คงพรกฉุกเฉินเอาไว้ก่อน เพราะห่วงว่าจะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกรอบ แต่ขอให้ผ่อนคลายเช่น ยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวหรือขยายเวลาเคอร์ฟิวออกไปจากเดิม 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานั้น อาจจะเป็นถึง 23 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา โดยเสนาธิการทหารบกในฐานะเศษกอรมนจะเป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาเนื้อหาในแบบสอบถาม ก่อนจะนำไปแจกจ่ายประชาชน คาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการแล้วเสร็จ 1 สัปดาห์